สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ คือคลิปนี้เนี่ยโอ้ตั้งใจเอาไว้ค่ะว่าไหนๆวันนี้เนี่ยมันเป็นวันสุดท้ายของปีแล้ววันที่ 31 ธันวานะคะ โอเลยอยากที่จะมาอัดคลิปขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็อวยพรเพื่อนๆด้วยค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันคือวันปีใหม่แล้วเนาะ แล้วก็ตั้งแต่โอทำคลิปมาเนี่ยนะคะ ได้ปีกว่าๆแล้วเนี่ยก็มีเพื่อนๆเนี่ยคอยมากดไลค์กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยโอต้องขอบคุณมากจริงๆ คือมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โอเนี่ยอยากที่จะทำคลิปต่อไปนะ เพราะว่าเรารู้ไงว่าเราทำคลิปไปแล้วเนี่ยยังมีคนที่เขารอดูเราอยู่ เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญจริงๆค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยอยากที่จะอัดคลิปลงไปเรื่อยๆ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะคะ ก็คือวันนี้วันสิ้นปี โอขออวยพรให้เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ มีความสุขมากๆกับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ ส่วนเรื่องอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยนะคะ โอขอให้มันผ่านพ้นไปกับปีเก่าเลยค่ะ เพราะว่าปีใหม่เราต้องเริ่มสิ่งใหม่ๆที่ดีนะคะ ขอให้เพื่อนๆเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขตลอดปีไปเลยค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะคืออย่าเจ็บไข้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โรคระบาดแล้วเนอะอย่างที่เรารู้กันอยู่ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ขอให้ทุกๆคนเลยนะ เจอแต่สิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ เรื่องความรัก เรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งดีๆเนี่ยขอให้ทุกๆคนได้เจอมันค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะคะ ขอให้เพื่อนๆอยู่กับโอไปนานๆค่ะ อยู่ด้วยกันไปนานๆ อยู่ดูการเติบโตของกันและกันไปนานๆนะคะ ยังไงเนี่ยโอจะต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยค่ะ ถึงคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปที่แบบว่าเล็กน้อยที่โอมาอัดนะ แต่ว่ามันเป็นความตั้งใจของโอจริงๆนะ คือโอเนี่ยคิดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วว่า วันนี้อยากจะอัดคลิปอวยพรเพื่อนๆ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่มาติดตามช่องโอนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะแต่เราก็ค่อยๆโตกันไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆจริงๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขตลอดปีใหม่นี้ค่ะ แล้วก็โอเนี่ยจะพยายามหาเวลาว่างมาอัดคลิปให้เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆสามารถขอมาได้นะว่าแบบว่าอยากฟังคลิปอะไรอะไรอย่างเงี้ยโอจะไปหาข้อมูลมาค่ะ แล้วจะพยายามหาเวลาว่างมาอัดลงให้เพื่อนๆแน่นอน วันนี้เนี่ยโอจะต้องไปแล้ว คือเป็นคลิปสั้นๆที่โอมาอวยพรให้เพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ ผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ตลอดปีเลยค่ะ เจอแต่สิ่งดีๆกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ